สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะพึ่งก็จะพาทุกคนเอ่อเอาง่ายเลยแล้วกันนะ ทุกคนก็จะรู้แหละเนาะเอ่อแบบว่าดูจากหน้าปกเนาะก็คือเอาง่ายๆเนี่ยพึ่งสั่งมะยงชิดมาค่ะมะยงชิดจริงๆแล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตของพึ่งเลยนะที่แบบว่าสั่งเอ่อของกินแบบว่าประเภทผลไม้อะเอ่อทางเอ่อพัสดุนะก็คือมะยงชิด เพิ่งเห็นมะยงชิดเนี่ยเอ่อใน ช่อง YouTube ของพี่สาวท่านหนึ่งนะคะ ช่อง YouTube ช่องนี้มีชื่อว่า L YouTube นะคะเอ่อพี่ก็ทำเกี่ยวกับการให้ปุ๋ยมะยงชิดอืมเพิ่งเห็นลูกแล้วแบบเฮ้ย มันมันมันน่ากินมากลูกมันใหญ่ และอีกอย่างหนึ่งเพิ่งเป็นคนที่ชอบกินมะยงชิด ก็คือเอาง่ายๆคือ มันอร่อยอะแล้วมันก็ไม่ได้ว่ามีเยอะแยะแบบว่าโอ้ยเกลื่อนกลาดเหมือนเงาะเหมือนลำไยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพัสดุข้างในว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นไงนะคะ อ่าแหมเป็นไงคะบ้านพึ่งเสียงไก่เสียงกาเพียบ นี่คือภายในของพัสดุนะคะที่เขาเอ่อ มีการแบบว่า แพ็คมาอย่างดีนะ <laughs> ไม่ต้องรีร่ำรีราอะไรเปิดเลยค่ะอือหือ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม เฮ้ยมันมันโอเคนะเว้ย เออ นี่มีควันติดมาด้วยนะคะ <laughs> เอ่อไซส์นี้ เพิ่งไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นไซส์ A ไซส์ B เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง น่าจะเป็น A นะคะ A นะคะ แล้วนี่ก็แบบว่าเก็บจากสวนเลยนะทุกคนเอ่อมะยงชิดนี้เพิ่งสั่งมาจากเพจของ ตาพร้อมนะคะ ตาพร้อมมะยงชิดนะคะ ตาพร้อมมะยงชิดก็คือสวนตาพร้อม ตาพร้อมมะยงชิดอืม นะเพิ่งสั่งมาในกิโลละร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคนร้อยห้าสิบบาท นี่ก็เป็นจำนวนแค่สองโล ก็อย่างว่านะเพิ่งคงไม่ได้สั่งเยอะ ไม่ใช่ไม่มีตังค์นะคะเพิ่งอยู่คนเดียวค่ะเพิ่งอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็กินคนเดียว และที่สำคัญนะพี่เขามีน้ำใจด้วยนะคะ พี่แอล YouTube เขาเขามีน้ำใจให้แบบว่าอ่ะน้องเพิ่งเอาไปกินอีก <laughs> นี่ในกรณีพิเศษนะคะ พี่สาวให้น้องนะอ่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะสั่งนะ ลูกประมาณนี้นะเออก็สั่งได้นะคะ เดี๋ยวเพิ่งขึ้นเอ่อเพจของสวนตาพร้อมให้นะคะ และใครสนใจก็เออแชทเอ่อทาง Messenger คุยกันนะคะ ว่าเออต้องการยังไงมันมีไซส์ไหนกิโลเท่าไหร่ละ มันจะออกหน้าไหนอะไรเดี๋ยวคุณลุง ตาพร้อมเนี่ยตาพร้อมไม่ใช่คุณลุงเออเดี๋ยวเขาจะจัดการบอกรายละเอียด เราอยากได้กิโลก็สั่งเขาไปนะคะ อืม ก่อนอื่นชิมเลยแล้วกันว่ามันเป็นยังไง เตรียมกระดาษทิชชู่มาแล้ว เอาลูกนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่ต้องไปล้างเช็ดอย่างเดียวก็พอ ชิมนะ อืม แม่เจ้า อร่อยอะอร่อย หลังจากจบวิดีโอนี้นะ ผึ้งจะไปนั่งกินนอนกินตีลังกากินเลยนะ เพราะว่าผึ้งชอบ อืม และที่สำคัญไม่มีใครแย่งกิน ไอพี่ตูนก็กินไม่เป็น มานีหน้าหักตาโปก็กินไม่เป็น เสร็จโจรละ อืม โอเคค่ะทุกคน มาที่สำคัญนะคะ เขาส่งพัสดุ วันนี้ พรุ่งนี้ก็ถึงผึ้งเลย ก็คือมาถึงเมื่อวานนี้ อืม ถึงช่วงบ่ายๆนะ แล้วผึ้งก็เลยโอเค จัดการรีวิววันนี้เลยแล้วกันนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ก็แค่ มะยงชิดค่ะมะยงชิด ใครสนใจก็อย่าลืมนะ เข้าไปที่เพจของเอ่อสวนตาพ้อมนะคะ เอ่อสอบถามรายละเอียดแกได้นะ และที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณพี่แอ๋วด้วยนะคะ ที่ว่า ให้มะยงชิดผึ้งมากิน ในส่วนต่างนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พี่แอ๋วขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> ชอบชอบของฟรี <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายแค่นี้แหละ ไปแล้วนะ เดี๋ยวจะไปกินมะยงชิดก่อน โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> อืม กรุบกรอบ อร่อย หวาน สดใหม่จากสวน